บ ปูตมา
ก้มหัวนิดนึงสิลูก
สวัสดีครับปูตมาอ่านและถือถึงตอและพูด หนูตอแต่ถึงนอนพูดครับ
ครับอ่านให้แม่ฟังที่ลูกชี้ด้วย
อเอ๋ยโตไต ขอไข่มาไม้ขอขวดเรียนลายคอควายทำนาทอโททยาจานนอละหันดำวานองูไปท่าจอจาใหญ่ดีขอฉี่ฉับจันจอช้าเดินหนี ทอโทลาที ทอตะเชอต้นไม้ ยอหญิงโสภาดอดาดาตัวไทย ตอปตัดชอบใช้ โตถาทวันละ โตนำมันโท นอนำส่งเฉลาตบูเท่าตาถัก
โฉม
โนนินล่ารัก นอเด็ดอะไร
ดอเด็กต้องนิมนต์
ดอเด็ดต้นนิมน ตอเต่าหลังตุนทอถุงแบกพลนอนอาหารอดทนทอทนทนนิยมนอหนูขวัญขวัญโบใบไม้ทับถมปอปลาตาตมขอพึ่งทำรัง หัวขวาทนทาปอพาวานตามฟองพันตาอาจจะบอตะเผาตามใบโมม้าคึกคักโยยักษ์เขี้ยวใหญ่ลอเรือพายไปเราลินไต่แล้วปูแหวลนยาต่อทักลาเยี่ยมยาต่อลูกถีหนวดยาวต่อเถือดาวขึ้นนนนหีบไทยพระเจ้าจุลาถ้าไปยอนอ เจ้าจุลาถ้าไปยอนออ่านเรือนนอนอนงูตาโตทะละอะทะละอาทะละอิทะละอีทะละอึทะละอือทะละอุทะละอู one two three four five six seven eight nine ten
เก่งมากคร
ทำไมหันูเจ็บๆตรงนี้เนี่ยแม่
บ ขอบคุณครับด้วยลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทำไมหนูเจ็บๆตรงเนี้ย
อืม